สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Dr.Gon Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เกตนะครับ ว่าการเก็บเกี่ยวข้าวโพดยังไง
ค่ะ ได้ดูดได้แปลงหนึ่งแล้ว แปลงนู้น8 ไร่ได้ประมาณ2 ตัน 2 ตันหน่อยๆ2 ตันนิดๆก็ยังถือว่าได้ เพราะว่าแปลงข้างๆเขา18 10 18 ไร่เขาได้2 ตัน ของเรา8 ไร่ได้2 ตัน2 ตันหน่อยๆ ก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าเราใช้ RD2551 ช่วยระยะที่แล้ง เราฉีดทุก15 วันฉีดค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแปลงอื่น แปลงบริเวณนี้เขาจะแบบตายแล้งคอหัก แล้วก็แห้ง ของเราก็ถือว่าดีค่ะ ดีดีที่ได้ค่ะ ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งเพราะว่ากำลังดูดอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะบอกสรุปยอดอีกทีว่าเราได้เท่าไหร่
ครับ
อืม
อ๋อ
ก็คือพี่เกดก็ใช้ RD2551 ทุก
ทุก15 วันค่ะ
15 วัน
เพราะว่าช่วงนั้นแล้งแล้งจริงๆ1 เดือนเต็มๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นแปลงที่เราดูรอบข้างเขาจะแบบต้นจะหัก ต้นจะหักแล้วก็จะแห้งไปเลย ของเรานี่ต้นยังแข็งแรงแล้วก็เขียว คือว่าเราใช้ RD2551 เป็นตัวช่วยช่วงที่ผ่านแล้งมาค่ะ
ครับ
ก็คือ RD2551 ก็คือมีผลอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ในการช่วยให้ผลผลิตนะคะ หรือต้นพืชของเราเนี่ยที่จะให้ผลผลิตเราเนี่ยต้านทานนะคะ
ใช่ค่ะยังยืนต้นได้ดีค่ะ
จาก
ต้านทานภัยแล้งได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะมันจะมีฝนช่วงหนึ่งแล้วก็แล้ง
ใช่ค่ะแล้ง
แล้งไปเลย
แล้ง1 เดือนเต็มๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่ออกช่อออกดอก ช่วงนี้แหละค่ะที่จะได้จะได้ผลผลิตหรือไม่ได้ผลผลิต แต่ของเราใช้ RD2551 เป็นตัวช่วยที่ผ่านแล้งมาได้ค่ะ
ก็ถ้าเทียบกับแปลงข้างเคียงก็คือที่แปลงที่อยู่ติดกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
18 ไร่ของเขาได้2 ตัน
ใช่ค่ะ
แต่ของเรา8 ไร่ได้2 ตันกว่า
ค่ะ
อืม
ก็เทียบเป็นถ้าเทียบถึงพื้นที่ติดกัน
ใช่
ครับ
ผลผลิตก็คือเพิ่มแบบเท่าตัว
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าพื้นที่นี่ก็คือลดลงกว่าเขาอะเท่าตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ ยังถือเราก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเราถือว่าเรายังได้ผลผลิตอยู่ แต่ถ้าแปลงข้างๆนี่เขาจะ ได้ผลผลิตน้อย บางต้นเขาก็แบบจะคอหักไปเลยอะไรอย่างนั้นนะคะ
ก็คือจะเห็นได้ว่า RD2551 ที่เราใช้กันต่อเนื่องเนี่ยมีผลทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงนะคะก็คือยังสามารถให้ผลผลิตแม้ว่าจะอยู่ในสภาวะที่ไม่
ใช่ค่ะ
สภาวะอากาศที่ไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตอย่าง 100%
ครับ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ด้านหลังนี้ก็คือ กำลังเก็บเกี่ยวกันตรงนี้ก็คือพื้นที่ประมาณ7ไร่
เก็บเกี่ยวใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือคึกคักมากเลยนี่แบบว่าเอ๊ะเขาเปิดเพลงกันด้วย
<chuckles> ยามเย็น ยามเย็น
ยามเย็น
ครับ
ใช่ค่ะ
เข้าหัวค่ำแล้ว
แต่ก็ถือว่าดีค่ะดีใจดีใจที่ได้ข้าวโพดถ้าเป็นบางเจ้าเลยเขาไม่ได้เลยเขาจะได้แบบไม่ถึงตัน แล้วก็ต้นแบบจะแบบ หักคอแห้งอะไรไปเลยอย่างเงี้ยแต่ของเรายังได้ผลผลิตได้บ้างก็ถือว่าดีค่ะ
ครับ
เพราะเราใช้ RD2551 สม่ำเสมอค่ะ
ครับ
ก็ใช้ด้วยการบินโดรน
ใช่ค่ะ
บินโดรน
เอาโดรนมาบินก็คือ น้องซีนักบินอัตราส่วนการบินยังไงคะ
ครับ
ที่เราใช้อยู่
ก็ RD 1 ฝาครับ 25 ซีซี กับน้ำ 25 ลิตรครับ
ก็คือ โดรนของเราเป็นรุ่น T30 นะคะน้ำบรรจุได้ 25-30 ลิตรเนาะ
ครับ
เราขึ้นไป 25 ลิตรแล้วก็ใส่ RD 1 ฝาก็คือ 25 ซีซี
25 ซีซี
ก็คืออัตรา1 ต่อ 1
1 ต่อ 1 ครับ
ก็คือเป็นอัตราเข้มข้นเนื่องจากบินอยู่ด้านบนก็คือปล่อยละอองฝอยลงมา
ครับ
ก็ เห็นผลอย่างนี้ชื่นใจแล้วจาก คลิปก่อนหน้าที่ว่าก่อนฝนตกใช่ไหมพี่เกดแบบถอดใจแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะคิดว่าจะไม่ได้ค่ะ แต่เรามาดูเห็นผลผลิต ได้มั่งก็ยังดีค่ะหมายถึงว่าเราได้กว่า ถ้าวัดกับแปลงอื่น
แปลงข้างๆ
ค่ะ
แปลงข้างๆรอบข้างของเราคือว่าเขาจะ
รอบข้าง
ส่วนน้อยส่วนมากเขาจะไม่ได้ผลผลิตกันเยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือแปลงนี้เนี่ย เป็น ดีที่สุดในย่านนี้ละ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะถ้าเป็นบางเจ้าที่แปลงบริเวณนี้เขาจะไม่ได้เลยแต่ถ้าแปลงข้างๆที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้เขา18ไร่เขาจะได้2ตันค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
<coughs> อันนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ 4 ได้ไหม 2
เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้อีกทีเดี๋ยวจะสรุปยอดให้อีกทีค่ะว่าจะเราได้กี่ตัน
ครับ
เพราะเราใช้ RD2551 มาบินโดรนให้สม่ำเสมอค่ะ
ครับ
ทุก15วันบินค่ะ
ครับ
เรา มันทำให้เราเห็นว่าคือว่าเราใช้ RD2551 ได้ผ่านแล้งมาได้ผลผลิตเราก็ยังได้ค่ะ
อืม
โอเคแล้วฤดูกาลหน้านี้คือ
ฤดูกาลหน้าฤดูกาลต่อไปคือปลูกมันค่ะมันสำปะหลังค่ะ
รอบที่แล้วนี้ได้มันเท่าไหร่นะคะ
ได้200,000กว่าค่ะ
อืม
200,000 กว่าได้สาม
อืม
ได้30 ได้30ตันได้เท่าไหร่
อืม
แม็กไอ งง
งง
จำไม่ได้ค่ะ <chuckles>
ยอดเยอะจำไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอเค
จ้ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็มีความปลาบปลื้มใจ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยกับพี่เกดนะคะที่ได้ผลผลิต
ค่ะ จ้ะ
ครับ
เป็นอย่างที่ใจหวังเหมือนแบบแอบบนไว้ด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ก็ เนื่องจากว่าเราดูแลสม่ำเสมอเนาะ
ใช่
ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
ผ่านการ รับรองจากภาครัฐนะคะก็ปลอดสารพิษ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สะดวกใช้ง่าย
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ครับ
ทำให้ต้นไม้แข็งแรงเราก็แข็งแรงไปด้วยเนาะเพราะว่าเราไม่โดนสารพิษ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคงั้นวันนี้ พวกเราต้องลาไปก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าพี่เกดทำมันนะเราก็จะติดตามพี่เกดเรื่อยๆ
ค่ะ
ซีซั่นหน้า
โอเค ซีซั่นหน้าโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ค่ะ
ครับขอบคุณ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ